ตกลงเขาไม่ใส่หน้ากากกันด้วยใช่ไหม เขาใส่อยู่คนเดียวใช่ไหมนะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง สาวสาวคนเมื่อกี้ใส่น้ำหอม เดินผ่านน้ำหอมสะดุ้งเลย มันมีไอ้เป็ดเลย
อืม
หน้าตาหุ่นดีด้วยขาวเชนแต่แบบ ใส่น้ำหอมเยอะมาก นี่ไงตัวเองเราจะมามากินพรุ่งนี้
มีสองร้านให้เลือกระหว่างร้านนี้กับร้านนู้น
มีเหล้าซือต้าเหล้าซือ
กับร้านนู้นอะเมื่อกี้ที่เปิดใหม่ที่คนเยอะๆอะเห็นปะ
อ๋อเออร้านนั้นก็น่ากิน
เนอะ
เออว่ามีหมูพันปีด้วย อาจจะไปกินร้านนู้นเพราะร้านนี้คนเยอะ
ดูก่อน
เพราะร้านนี้เขาได้วิวตรงนี้เขาก็เลยคนเยอะ
อืม
ขอดูตรงนี้เดินเดินไปกันเราไม่เดินขึ้นหรอกไม่ไหวขึ้นแล้ว ตัวเองเจอรถคันนี้อีกแล้วอ่ะตัวเอง เบอร์สามสิบเก้าที่เมื่อคืนมาเจอที่เราที่พักที่เดียวกับเรา เบอร์สามสิบเก้า รถคันนั้นฮุนไดอ่ะ ใช่ที่มาเจอเราเมื่อคืนเมื่อเช้านี้เมื่อคืนนอนพักบ้านเรา นี่เห็นเลย หลงอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออกอ่ะ
หลงช่วงช่วง
หลงช่วงช่วงล่าเหรอ
หมาล่า ขอเข้าไปดูหน่อยนะ ตัวเองสวย
อะไรสวย
ข้างใน ภูรักภูน้ำรักไทยภูน้ำรักไทยรีสอร์ท มาดูดิ แต่ก่อนที่ชื่อต้าเล่าซืนใช่ปะ
ใช่เราเคยลงตรงนี้ไงเมื่อตอนเมื่อก่อนกางเต็นท์ตรงนี้
ก็เราลงให้แล้วเรา เราเดินผ่านตรงนี้ได้
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่กางเต็นท์เหรอ
เนี่ยมีมีต้นนี้อยู่ต้นหนึ่งจำได้เลยนะ
อืมต้นสน
นี่ไงตัวนี้ให้กลางเต็นท์นะ
เดินแต่ขนของกันเลยงานสร้าง
แต่เขาห้ามอุ้ยต้นนี้อีกแล้วอะ แต่เขาไม่ให้เข้านะ ว่าสงวนสิทธิเฉพาะผู้ที่พัก
อืม ตอนนี้ยี่สิบองศาเหรอ
อืม
อ๋อเขามีตรงของทางนู้นด้วยเปล่าวะ
เชิญชมดอกซากุระ
เดือนธันวากับมกราป่านนี้ไม่เห็นเลย
ณรีวา ยังไม่เห็นเลย แต่ชอบเนี่ย
ตรงแสกเนี่ยเหรอ
อืม เขาว่ามันสวยกว่าซากุระอีกเพราะว่ามันเยอะ
อืม
<laughs>
ก็ไปถ่ายสิ
สองคนนี้เดินเร็วมากมาสวนสวนกันแล้วเมื่อกี้สวนเราก็ตรงนู้นนะ
ฮะ เออเออ
เฮ้ยเขาเดินเร็วมาก
ที่แต่งตัวสวยๆมาเพื่อจะมาถ่ายรูป
อืมนั่นแหละ กำลังสร้างกันอยู่อยู่นู่น
อืม อันใหม่อ่ะมันจะ